สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็ วันนี้มาแปลกนะครับแล้วก็จะมา กล้องหน้านะวันนี้ วันนี้ผม ผ่านวาเลนไทน์มาแล้วครับพอดีว่าวาเลนไทน์ผมอกหักนะ <laughs> ทะเลาะกับเมียนะครับก็เลย ไม่ได้วาเลนไทน์นะเราก็จะมาซื้อของแอบไปขอโทษเนาะ เราจะไปซื้อทองเซอร์ไพรส์กันทุกคน ก็ดูว่ามันจะหายโกรธไหมผมว่าไม่หายโกรธแน่นอนเลย ในร้านทองเขาให้ถ่ายคลิปไหม เดี๋ยวผมลงไปกดตังค์ก่อนครับ เดี๋ยวเราก็จะไป ซื้อทองตอนนี้ก็อยู่หน้าร้านทองนะครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปกดตังค์ก่อนเนาะร้านทองอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหม โอเคครับผมตอนนี้เราก็ไปกดตังค์มาแล้วครับ แล้วก็ ผมมาหมื่นห้าครับไม่รู้ว่าจะพอไม่รู้ว่าจะซื้อกี่บาทพี่จะออกใช่ไหม เดี๋ยวรถเดี๋ยวเราจะออกแป๊บนึง โอเคครับตอนนี้เรากดมาหมื่นห้าครับนี่ก็ น่าจะได้ห้าสิบตังค์อยู่ครับเดี๋ยวเราก็ ไป ไม่รู้เขาจะให้ถ่ายน่าจะไม่ให้ถ่ายแล้วในร้านทอง น่าจะไม่ให้ถ่ายเดี๋ยว เอาเราเข้าไปซื้อครับเดี๋ยวเจอกันตอนออกมานะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็ซื้อเสร็จแล้วครับแล้วก็ เราซื้อเสร็จไปแล้วเขาไม่ให้ถ่ายเนาะข้างในร้าน ก็ได้ ได้แหวนนะฮะแหวนกับสร้อยนะ คอยดูว่ามันจะหายโกรธไหมนะ ไม่แน่ใจ เออแต่ทะเลาะกันแรงมากเลยครับเมื่อคืนเพราะ ยิ่งจะเป็นวาเลนไทน์ด้วยยิ่งแต่ ทะเลาะกันอีกก็ ไอ้กิฟมันไม่ได้กลับบ้านนะครับเมื่อวานเพราะว่า เมื่อคืนเมื่อวานเวรดึกนะเวรมันต่อเวรดึกอยู่โรงพยาบาลสตึกนะครับก็เลยตอนนี้กำลัง กำลังกำลังนั่งรถมา น่าจะถึงบุรีรัมย์นะครับมาจากสตึกนะครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราก็รอเซอร์ไพรส์กันนะ ดูว่าเขาจะหายโกรธเราไหม เดี๋ยวให้รับชมปฏิกิริยา เอ๊ยยังเหนื่อย โอเคครับ ได้สร้อยกับแหวน ก็ฝากถึงกิฟต์ด้วยนะว่าขอโทษนะครับก็ ขอโทษจริงๆไม่ได้อยากทะเลาะนะครับ อันนี้ก็ ขอโทษจริงๆก็มีแต่คำว่าขอโทษอ่ะ จริงนี่ไม่ได้ว่าจะซื้อนู่นนี่แน่น่าให้เพื่อแบบเอาเงิน เอาเงิน ให้แล้วหายโกรธอะไรไม่ใช่อย่างเงี้ยอันนี้ซื้อให้ด้วยใจก็วาเลนไทน์ก็อยากซื้อให้อยู่แล้วแต่ทีนี้ก็มาโกรธกันพอดีก็เลย มาทำคลิปขอโทษเลย ขอโทษนะถ้าได้ดูคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนกิฟมาถึงนะพี่น้อง ก็ รอดูกันได้เลย โอเคครับพี่น้องตอนนี้เราก็ ห่อของขวัญเสร็จแล้วครับ ห่อเสร็จแล้วก็ รอดูตอน ที่กิฟมาถึงบ้านกวดนะครับว่ามันจะ หายโกรธผมไหม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันตอนกิฟมาเนาะ ตอนนี้ก็ กี่ทุ่มแล้วเนี่ย <laughs> จากที่ผมถ่ายไว้ตั้งแต่ก่อน ก่อนจะเอามาเซอร์ไพรส์ครับก็ตอนนี้ก็ สามทุ่มแล้ว เพิ่งคุยกันรู้เรื่องครับทะเลาะกันนะทะเลาะกันนาน อะไร ไม่อะไร เออ เขาซื้อแต่ซองมานี้เขาไม่ได้ซื้อทองจริงหรอก เอาจริงๆเลย
เอาแล้วจะเอาออกยังไงไม่ทุ
ทุบ ก็ซื้อมาเพื่อทุบหนอยี่สิบบาทเองเซรามิก
บ ยี่สิบบาทอะไรแต้ม
ไอเนี่ยหมูอ่ะหมูยี่สิบบาทเองก็ซื้อมา
โอ้ยแต้มเสียดาย
เอาก็ไว้งานอย่างนั้น
อืม
ก็เอาเออเอาทองไว้นั่นเลยทุบ
ไม่
เดี๋ยวทุบเอง อันนี้
เอาไม่
ฮ่า
แต้ม
ก็
ไม่ไม่ตกใจ
ยีมันเป็นเซรามิกไม่ใช่แก้วมันเสียงดังพุบเบาๆเอง เอา หาอะไรมาเคาะวะเนี่ยครับ มันมีอะไรเย็นเนี่ย
อันนี้กบหก
ฮะ
กบหก
หกอะไร
แอบเอาของแม่มาใส่ใช่ไหม
ปัญญา
กี่บาท
ฮะ ไม่ไม่รู้ หาอะไรมาเคาะมามาอะไรมาทุบอ่ะ ให้แมสไปใส่ด้วย ทำงานอยู่โรงพยาบาลต้องใส่แมส เสแสร้ง
อ่า มีตังค์ต้อง อุ้ย ได้เงินมาจากไหน
<laughs> ทำงานไง ก็ทำงานใน Facebook ไง เออ
ให้แล้วก็มาเอา
ไม่มีตังก็รถชนกันอ๋อก็รถชนกันก็เลยไม่มีตังก็ มันมีมีงบห้าพันก็มีให้แค่นี้แหละ มันไปขอเอา มือมือมือ มันบาดมือแหละเธอไม่อันนี้เอาอะไรมาเคาะล่ะเคาะงั้นมันก็บาดมือแหละ คล้ายว่าทุบหว่าเธอทุบงั้นนะถ้ามันกระเด็นหายแล้ว
ไม่อยากได้แล้ว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาให้เซรามิกมันเป็นเหมือนปูนแบบเฮ้ยเคาะระวัง
ตรงไหน
<laughs> ไม่รู้เคาะตรงไหนล่ะ เออเห็นแล้วข้อนี้เดียวก็ออกแล้วก็ไม่ต้องเคาะแตงหมดก็เคาะแค่เทออกกัน วู้เคาะเหมือนกลัวเนาะกลัวอะไรวะ
อย่าคอแรง พอพอพอ
หมู มันไม่มีแหวนเพชร
ขอบใจ ขอบใจ
<laughs>
ถึงเล็กแต่ก็ให้บ่อย
เร็ว
รวมกันได้สิบบาทได้
<laughs>
ใจ
ก็มันก็ไม่ดีใจครับเพราะว่า ก็ไม่มีอะไรดีใจครับเพราะว่าให้ทุกเดือนแล้วนะไม่เคยถ่าย ให้ทองทุกเดือนนะครับ
ตอแหล
<laughs>
เดี๋ยวมาทา
ดีครับ <laughs> ก็ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ ไม่เห็นดีใจเลยครับไม่ดีใจเลยนะก็เฉยๆ
ให้ให้หมู ให้หมู แถมแมส
<laughs> อืม โอเคครับพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่ จุ๊บ